เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกวิธีการใช้ประมวลแดงเล่มนี้นะคะสำหรับเด็กนิติปีหนึ่งที่เข้ามาเรียนใหม่แล้วยังสงสัยว่าใช้ยังไงอ่านยังไงให้เข้าใจเนาะเดี๋ยวให้พี่ลูกโป่งบอกดีกว่าว่าใช้ยังไงนะ
ครับ ก็จริงๆประมวลกฎหมายอันนี้นะครับ ทุกคนจะต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่ามันคือประมวลกฎหมายที่เอาไว้ใช้เรียนนะครับ ในแง่ของการเอาไว้ใช้เรียนคือไม่ได้เอาไว้ใช้ในการเปิดอ่านทั่วไปนะครับ
คือตัวเจ้าประมวลเนี่ยเขาไว้ใช้อ้างอิงตามที่เนื้อหาที่อาจารย์สอนนั่นเองเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้โดยการถ้าจะเข้าใจเนื้อหาตัวบทกฎหมายจริงๆเขาก็ต้องทำการซื้อหนังสือคำบรรยาย
ใช่ เป็นหนังสือคำอธิบายกฎหมายนะครับ ของมหาลัยก็ได้นะเอามาอ่านหรือว่าฟังคำบรรยายจากอาจารย์นะครับ
อ่าฮะ
หลายคนนะครับที่แบบเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์ที่เพิ่งเข้ามาเรียนเนี่ยมาเข้าใจผิดว่าประมวลแดงเล่มนี้นะครับ เอาไว้อ่าน คือแบบมาถึงปุ๊บเปิดอ่านหน้าแรกเหมือนกับอ่านหนังสือปกติไม่ใช่นะครับ ประมวลนี้เราเอาไว้ใช้ในการจด เอาไว้ใช้ในการเรียนเฉยๆ ตรงนี้จะเป็นตัวบทกฎหมายนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นพวกมาตราต่างๆแหละที่เด็กนิติท่องกันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นประมวลแพ่งพาณิชย์กับประมวลอาญานะครับ จะเป็นประมวลรวมเล่มนะซึ่งประมวลแดงเล่มนี้ก็เด็กนิติก็จะใช้กันเยอะนะครับ เราก็เลยมักจะเห็นคนเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยถือเล่มแดงกันเยอะนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ในการเอาไว้อ่านนึกออกไหมแต่ใช้เอาไว้ในการดูคู่กับการอ่านหนังสือคำอธิบายแบบนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนยังไม่ต้องกังวลมาก เดี๋ยวเข้าไปเรียนนะครับ เข้าไปฟังคำบรรยายจากอาจารย์ ลองหาหนังสือของมหาลัยคำอธิบายของมหาลัยเนี่ยสมมุติว่าเล่มนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือคำอธิบาย อันนี้จะเป็นวิชากฎหมายเอกชนนะครับ อันนี้แหละที่เราจะต้องอ่านเราต้องใช้เล่มนี้ในการเปิดเพื่ออ่านมันอ่านเนื้อหามาข้างใน แล้วใช้ประมวลเนี่ยประมวลแดงนะครับ เล่มนี้นะครับ ในการดูควบคู่นะกับการอ่านหนังสือตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ประมวลก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย คือใช้คู่ในการดูแล้วก็ใช้ในการเข้าไปเรียน ส่วนเวลาไปเรียนนะครับ แล้วไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะจดเพิ่มได้นะครับ หรือว่าเข้าใจตรงไหน ใช้คำนี้ดีกว่าว่าเข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถจดรายละเอียดที่ตัวเองเข้าใจลงไปในประมวลได้นะครับ เขาก็จะมีพื้นที่จดในนี้นะ ถ้าใครซื้อประมวลเล่มใหญ่ๆแบบนี้ ก็จะมีพื้นที่จดแบบนี้ เนี่ยเราก็สามารถจดไว้ด้านข้างได้นะ อันนี้จำไม่ได้เห็นที่ผมจดไว้เยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นประมวลเล่มใหม่ที่ซื้อมานะครับ แต่ประมวลที่ใช้จริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ผมอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นพื้นที่โล่งๆประมาณนี้ แต่ถ้าเห็นประมวลที่ผมใช้จริงๆเนี่ยก็จะมีแบบจดเต็มไปหมดเลยนะครับ ในเล่มนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีใช้นะครับ ประมวลกฎหมายที่เป็นเล่มแดงนะครับ
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายมือนะคะ กดเข้าไปดูรายละเอียด กดเข้าไปดูราคาได้เลยนะคะ เจ้าตัวประมวลกฎหมายนะคะ